หนุ่มเนิร์ดไมกี้ มูซูเมกี้ เจ้าบัลลังก์ปล้ำ จับ ล็อก ระดับโลก นับตั้งแต่เซ็นสัญญาร่วมสังกัด ONE Championship เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ชื่อของไมกี้ มูซูเมกี้ก็กลายเป็นที่รู้จักของแฟนต่อสู้ชาวไทยขึ้นมาในทันที เมื่อกลายเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท ปล้ำ จับ ล็อก คนปัจจุบัน โดยชาตรีสิทธิยอดธงครับ ประธานใหญ่ของ ONE ตัดสินใจเพิ่มการต่อสู้แบบปล้ำ จับ ล็อก ให้มีการชิงเข็มขัดขึ้น ทำให้ไมกี้ตัดสินใจอย่างไม่รีรอที่จะเข้าร่วมชิงชัย หลังสร้างชื่อเสียงมาอย่างต่อเนื่องในสหรัฐอเมริกาเจ้าของฉายา Darth Rigatoni กวาดชัยชนะใน ONE มาแล้ว หก ไฟต์รวด เป็นการเอาชนะคู่แข่งโดยการทำซับมิชชั่นถึง สี่ ไฟต์ ชนะคะแนนอีก สอง ไฟต์ และยังไม่เคยปราชัยให้แก่ผู้ใด ไมกี้ที่สืบเชื้อสายบรรพบุรุษชาวอิตาเลียนอเมริกัน ได้เห็นคุณพ่อฝึกฝนมวยตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ ซึ่งนั่นทำให้ไฟในตัวเขาลุกโชนขึ้นมา เริ่มต้นเรียนมวยไทย และบราซิเลียน ยิวยิตสู หรือ BJJ โดยทันทีหลังจากฝึกฝนในยิมท้องถิ่นได้ไม่นานครับ พรสวรรค์ของเขาเริ่มฉายแววขึ้นเรื่อยๆ จนโค้ชตัดสินใจส่งเขาลงแข่งขัน BJJ ครั้งแรกเมื่ออายุ ห้า ขวบ แถมเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งได้ทันที แต่ทว่าชัยชนะในครั้งนั้นครับ กลับทำให้เขาเดินร้องไห้ออกจากสนาม และบอกกับพ่อของเขาว่าการต่อสู้มันน่ากลัว ไมกี้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ฝึกฝน BJJ มาพักใหญ่ครับ สุดท้ายเขาก็สามารถเอาชนะการแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก IBJJF รุ่นเยาวชน ตามมาด้วยการได้เลื่อนขั้นเป็นสายสีม่วงและสีน้ำตาล จนกระทั่งคว้าสายดำได้สำเร็จตอนอายุ สิบแปด ปีในปี สองพันสิบห้า จากนั้นเป็นต้นมาครับชื่อของไมกี้ก็โด่งดังเป็นพลุแตกในวงการการต่อสู้ BJJ โลดแล่นบนลีกสูงสุดของสหรัฐ ลงแข่งขันรายการ IBJJF แถมยังสามารถคว้าแชมป์โลกไปครองได้ถึง สี่ รายการ ขณะเดียวกันครับนอกจากฝีมือการต่อสู้ที่ไม่ธรรมดาแล้วไมกี้ยังถือเป็นนักเรียนระดับหัวกะทิ ได้รับทุนการศึกษาแบบเต็มจำนวน จากโรงเรียนกฎหมายในลาสเวกัส ทว่าในท้ายที่สุดเจ้าตัวตัดสินใจไม่รับทุน และเลือกเส้นทางนักกีฬาต่อสู้อย่างเต็มตัว สุดท้ายในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ไมกี้ตัดสินใจเซ็นสัญญากับ ONE และย้ายมาลงหลักฝึกซ้อมที่ยิม Evolve MMA Academy ฝึกวิชาการต่อสู้แบบ Mixed Martial Art อันดับหนึ่งของเอเชียในประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โอกาสร่วมฝึกซ้อมกับเหล่าแชมป์โลกในกีฬาต่อสู้ประเภทต่างๆ ทั้งมวยไทย MMA และคิกบ็อกซิ่ง โดยไฟต์เปิดตัวของเขาคือการเอาชนะยอดนักกีฬาชั้นครูจากแดนซามูไร มาซากาสึ อิมารานิ โดยเป็นการเอาชนะแบบขาดลอย แถมทุบโบนัสอีก ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐแตกกระจุยอีกด้วย จนมาถึงตอนนี้ครับ ไมกี้เดินหน้าเก็บชัยชนะ หก ไฟต์รวดใน ONE ประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ ครองบัลลังก์เข็มขัดการต่อสู้แบบปล้ำจับล็อกรุ่นฟลายเวท ที่ยังไม่เคยมีใครสามารถโค่นลงได้ หลังจากนี้ครับหนุ่มเนิร์ดที่ได้รับการยกย่องว่าเก่งกาจที่สุดเมื่อเทียบกันแบบปอนต่อปอนของการต่อสู้แบบปล้ำจับล็อกยังคงมีเป้าหมายเดินหน้าคว้าชัยให้ได้ทุกไฟต์ซึ่งน่าสนใจว่าจะมีนักสู้คนใดหาญกล้ามาหยุดสถิติไร้พ่ายของเขาลงได้หรือไม่